โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LuckyRoom สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะพามาอยู่ในค่ายของ A-BET24 สำหรับเกมที่เราจะพามาเล่นวันนี้ก็คือ Gladiator's Glory เกมใหม่ค่าย PG ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือก bet กันก่อนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากความทักทายกันพอเป็นกระแสครับผมโอเค เริ่ม ได้ที่แล้วก็ซ้ำกันหน่อยครับผม bet 70เท่าเดิมโอ้โห รอบที่แล้วยังไม่เข็ดรอบนี้ขอซ้ำอีกรอบไหนมันจะอาถรรพ์จริงหรือเปล่า ต้องลองดูไม่ลองก็ไม่รู้โอ้โหมีทั้งเสือ มีทั้งคนมีอะไรเยอะแยะเลยนี่มีไวน์มีโล่มีดาบโอ้โห เห็นแล้วนึกถึงแบบการต่อสู้ในยุคเก่าแล้วเนาะแบบ สู้ใน เวทีเขาเรียกว่าอะไรวะอะไรสักอย่างนี่ก็ช่างมันเถอะครับผมดูต่อละกัน ตรงนี้อะไรมาเดินมานานกดมาหลายที10ที100ทีก็ยังไม่โดนสักทีครับผมยังเกี่ยวไม่ติดสักทียังปรับยังจูนไม่เข้ากันเลยโอ้โห ดอกนี้ scatter ตัวนี้ต้องใช้กี่ตัวนี่ไงดอกแรกครับผมคูณ2คูณ4เป็นคูณ4เขาให้โบ๊ะบ้าเข้าให้เปิดแรกมา2420เลขสวยซะด้วย420เอ้ย ดอกนี้เอาเข้าหรือเปล่าครับผมมาแล้วโรดาบ2โลโอ้โหไหลลงมาไหมมีตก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 มีรุ้นมีรุ้นเอาลง1 2โอ้โห พลาดไปครับผม ได้แค่รุ้น แต่ไม่ได้เป็นตัวเลือกของเขาโอ้โห เจ็บจี๊ด มาดูกันต่อมีอะไรจะเจ็บกว่านี้หรือเปล่าผม หมุนไป ดอกนี้ scatter มาอีก1ตัวโอ้ย5แถว5แถวรอบที่แล้ว6แถวมารอบนี้5แถวอ่ะลดลงแต่เท่าเดิมครับผม อะไรวะลดลงแต่เท่าเดิมนี่ไงรองเท้าเอาไปก่อนเลยมันคือรองเท้าใช่ไหมวะโอ้โห มองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่มันคืออะไรวะ อะไรสักอย่างเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นว่ามันตัวเล็กซะเหลือเกินมันตัวเล็กซะเหลือเกิน โอ้โห เลยไปได้ยังไงครับเนี่ยนั่นไงโดนทีสองทีมันก็หยุดเอาอีกแล้วมันหยุดอีกแล้ว ดอกนี้โรมาสี่ โรมาสี่ไอมาสี่คนไหมนะ เฮ้ยดอกนี้หน้ากากโคตรเท่เลยโคตรสยองขวัญ หน้ากากโคตรสยองขวัญ โอ้ยเสือโคร่งมาแล้ว4ตัวไหล2มาดีเข้าทีเข้าทางเฮ้ย scatter ลงมา3ตัวโอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมคูณ2ก็ให้ scatter อีก3ตัวจะตกใจอันไหนก่อนเนี่ย มันมาทีมันเอาเรื่องเลยครับผมมา10หมุนต้องลองเชิงกันหน่อย แล้วคนมันจะสู้กับเสือได้ไงวะดูดิมันก็เก่งเกินเก่งเกินคนน่ะ ระดับซุปเปอร์ฮีโร่เลยนี่ ไป2ทีครับผมเห็นมาตนติดติดตอดตอดอยู่ติดติดตอดตอดอยู่อย่าบอกนะอย่าบอกนะคงเป็นไปไม่ได้กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงหลอกกู คุณหลอกดาวคุณหลอกดาวใช่ไหมเดี๋ยวดาวหลอกคืนเอ้ยมาดิครับผม ไหลต่อยาวๆไหมล่ะโอ้โห49ไหลมา3ที เหลือจะเชื่ออะไรครับเนี่ย เฮ้ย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 ตัวคูณ6คูณ6คูณ6ขาดมา5ที ยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่เลยนะเนี่ย มันยังไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่เลย วะ เหลือ3ทีฮัลโหล มันยังอย่างนี้เด้อจอร์ดแมวนะ อย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยคูณ3ไว้เข้าอีก2ตัวเอาแล้วติดเทอร์โบเป็นคูณ9ฮัลโหลคูณ15เอ้ยมาแต่ไหนครับเนี่ยคูณ15โผล่มาแบบงงๆตาเราก็ไม่ได้จดได้จ้องซะด้วยไปดีครับผม big win โผล่มาก่อนจะหยุดพี่ big win ไหมโอ้โหหยุด big win ครับผม2,100มันได้อย่างนี้เอ้าอย่าบอกนะดอกนี้คูณ15คูณ15พร้อมตัวไวอีก1ตัวโอ้โหคูณ20เอาไหลต่อไหลต่ออีกสัก200ไหล105คูณ20 105คูณ20เฮ้ยเหมือนเดิมเข้าประมาณ2โอ้โห2,100อีกแล้ว2รอบเอ้ย2,100 2รอบเฮ้ยที่สุดท้ายฮัลโหลเอ้า เข้าเลยหรือไม่เอาอีกทีนึงโอ้โห ว่ะไปไม่ถึงฝันครับผม ทอรี่วิน 5,000 กว่า นิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้ Gladiator Glory เอาแล้วครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ครับผม ใครที่ชอบเล่นเกมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ A-BET24 สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย